เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับวันนี้ก็มาจัดสักหน่อยครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับผมเอาเจ้ารถ Hino อีกแล้ว <laughs> Hino Victor 500 นะครับผมมาทำการวิ่งงานนะครับรู้สึกว่างานที่เราจะมาวิ่งในวันนี้จะเป็นงานส่งไม้นะครับเพราะว่าผมรับงานไว้แล้วเป็นงานส่งไม้ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทไม้เลยนะครับผมก็ผมเคยทำรถคันนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูในช่องของผมได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มไปวิ่งงานกันเลยดีกว่านะครับผมรถคันนี้ผมก็แต่งมาพอประมาณนึงแล้วนะครับอันนี้ก็ยัดเครื่องสูงสุดมาละ700แรงม้าแต่ผมทำเป็น6 speed นะครับผมโอเคนะโอเคลุยเลยดีกว่าครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์เนี่ยถ้ามันเบาไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะกลบเสียงของผมนะครับเสียงรถมันดังมันลั่นเกินไปนะโอเค วันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ถ่ายมือให้ดูระหว่างเล่นนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ากล้องผมมันเซ็ตยากครับ ผมก็เลยเอาแบบนี้แหละเล่นแบบไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ เอาไว้ให้ผมแบบว่ามีขาตั้งกล้องดีเดี๋ยวผมจะมาแบบว่าเล่นแบบเปิดกล้องถ่ายมือให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับผมจะเป็นพ่วงของเราที่เราจะทำการเอาไปส่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะขับแบบซิ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นซิ่งนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะถอยรถให้มันตรงๆสักหน่อยนะฮะปกติถอยมันรับงานนี่ไม่เคยตรงสักทีครับ โอเค อันนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่น 4.1.43 นะครับ โอเคมันยังไม่ตรงนะฮะผมต้องการให้มันตรงกว่านี้ โอเค ปั๊บโอเคเรียบร้อย
เริ่มต้นนำทาง
มีเสียง GPS ไทยด้วยนะครับสุดยอดเลยเฮ้ยรถไหลรถไหล นี่เป็นไงโอ้โหมันหล่อซะเหลือเกินฮีโน่เรา โอเคไป ออกทางใหญ่ผมต้องขับมุมมองภายในก่อนนะ อันนี้คือผมใช้พวงมาลัยในการเล่นด้วยนะครับผม อาจจะไม่ได้ถ่ายมือให้ดูก็อย่างที่ว่านะครับเอ้าเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันไปไม่ได้ครับสงสัย ผมต้อง ถอยกลับฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คระยะทางที่เราจะไปส่งนะครับผม200 กิโลเมตรครับสั้นๆครับคลิปนี้ไม่นานครับ โอเค นี่ข้างในนี่ผมก็แต่งมาแบบจัดเต็มละนี่มีแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่สื่อสารของพวกหัวลากอ่ะ ก็ติดมาด้วย โอเค เสียงก็ เบาไปขออภัยด้วยเด้อ ไปลุยกันเลยดีกว่าเด้อทุกคนมา ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ผมติดมอด GPS มาด้วยนะตอนแรกหาไม่เจอครับทำไม่เป็นนะฮะ ผมก็ลองไปทำมั่วๆปรากฏว่ามันก็มีจริงๆเว้ยมี GPS ติดอยู่ที่
เตรียมเลี้ยวขวา
กระจกรถ ทุกคนได้ยินเสียงแบบว่า GPS ไหมครับ GPS สิริไทยไม่ใช่สิริสิมันเป็นเสียง
เลี้ยวขวา
การ์ตูนอนิเมะ <laughs> การ์ตูนอนิเมะ เอ้ยชนใครวะ เมื่อกี้ผมชนใคร ขออภัยด้วยนะครับ นี่จะเป็นแบบว่ามุมมองภายนอกนะครับก็เรื่อยๆครับวันนี้สลับภายในภายนอกกันไป
ตรงต่อไป
โอเคผมต้องขับภายในก่อนเพราะว่าผมไม่เห็น GPS โอเคเดี๋ยวซ้าย GPS นี่ก็ถือว่าบอกละเอียดดีมากนะ โอเค นะไฟเลี้ยวแต่งซิ่ง สามช่าสักหน่อย ถ้าไปบีบสามช่าภายนอกเนี่ยมุมมองภายนอกนี่บอกเลยว่าหูลั่นนะครับ <laughs> หูแทบแตกครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะตัดเข้าเลนในเพราะว่ารถผมในซิ่งนะฮะ วัยรุ่นมาขับหัวลากซิ่งเนี่ยมันจะขับเบาๆไม่ได้ครับผมมันต้องซิ่งฮะ ใช่ไหม เป็นวัยรุ่นทั้งทีจะมาขับเหมือนคนอายุ 50-60 ไม่ได้ครับเราต้องเหยียบสุดตีนครับ ขวาว่างก็ไปขวาแล้วกัน โอเคฮะ ไอตัวนี้ผมก็แต่งพวงมาลัยมาด้วยนะลงมัดพวงมาลัยแต่งด้วย ปกติเจ้าตัวรถตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยของรุ่นของมันเลยนะเป็นของฮีโน่
ตรงต่อไป
ผมก็แต่งมุมภายในมามีน้องเหมียวด้วยนะน้องเหมียวนอนอยู่ที่เบาะตรงซ้ายมือนะครับมันจะเป็นพวกของแต่งรถนะครับผมก็เอาน้องเหมียวมาด้วยวันนี้ <laughs> จริงๆเอาเมียมาด้วยก็ได้นะแต่พอดีไม่มีเมียฮะก็เลยเอาแมวมาด้วย <laughs> สามชาติซะหน่อยเอ้ย ออกซ้ายไปดีกว่าครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอุบัติเหตุนะครับขวามือ ชิวๆกันไปครับวันนี้กับ Hino Victor 500 นะครับผมเสียงก็ดุใช้ได้เลยนะฮะน้ำมันนี่ผมเตรียมมาละเติมมาละไม่ต้องแวะปั๊มครับยิงยาวเลยวันนี้ จวดๆกันไปครับจวดๆกันไป รถใหญ่มันต้องขี่เลนนอกครับ แต่พอดีว่ารถพี่วิ่งเร็วกว่ารถเล็กอีกนะครับ <laughs> ส่งงานทีวิ่ง104 105ครับไม่ธรรมดา อันนี้ผมก็ลงมอดกราฟิกภาพสวยมานะครับภาพมันก็เลยอาจจะแบบว่า ขาวๆสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่พอดูภายนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ขาวอะไรขนาดนั้นอ๋อมันเป็นเพราะว่าหมอกมันลงนี่เอง อันนี้ก็จะเป็นดูมุมมองภายนอกครับนี่ คลิปก่อนที่ผมส่งนั้นผมส่งอะไรนะไอ้ถังอะไรไม่รู้ใหญ่ๆครับ วิ่งได้ประมาณ 40-50 ครับคลิปนี้ก็ขอจวดๆหน่อยละกันส่งไม้ครับ นะโอ้ยหล่อซะเหลือเกินเอ้ยมัวแต่ดูภายนอก หล่อจริงๆครับฮีโน่คันนี้ผมชอบหน้ามันแบบดูแบบ มันเท่ดีอ่ะไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะคือมันหล่ออ่ะ โอเคซ้ายว่าง ขับแบบสมจริงครับเราต้องดูกระจกเอาฮะมันจะได้แบบว่า feeling ในการเล่น ถ้าเราเล่นแบบเอ้ยหันกล้องไปหันกล้องมาแบบดูภายนอกเนี่ยมันไม่โอเค มันดูไม่ real life ครับผม <laughs> มันต้อง real life ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคตัดเข้าขวาครับ อ๋อเมืองนี้เนี่ยอยู่ประเทศอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ภูเขาเยอะมากฮะน่าจะอยู่แถวแบบว่าสวิตเซอร์แลนด์อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมย้ายเมืองไปย้ายเมืองมาอยู่ครับ <laughs> ขับเมืองนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปอีกเมืองนึงขับเมืองนึงก็เปลี่ยนไปอีกเมืองนึงครับไปเรื่อยนะครับ เป็นการเปิดแผนที่ไปในตัวด้วย
ตรงต่อไป
โอเค ขอดูมุมมองภายนอกสักหน่อยนะ หล่อซะเหลือเกิน ผมไม่ได้ใส่พวกไฟตรงไฟแต่งมานะครับ ก็โอ้ <laughs> เดี๋ยว โอ้เกิดอุบัติเหตุโอ้ไม่นะขออภัยด้วย ขอโทษครับผมมัวแต่ดูมุมกล้อง โอ้สงสัยต้องเรียกรถพยาบาล damage ศูนย์ พอดีเพราะว่าผมลง mod ไม่ให้รถมันพังนะครับ damage ก็เลยอาจจะขึ้นศูนย์
กำลังค้นหาเส้นทาง
โอเคมากำลังค้นหาเส้นทางใหม่อุ๊ยพวงมาลัยค้าง <laughs> โอเค พวงมาลัยค้างเลย ระยะทางมันจะไกลขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูระยะทางอ๋อเลย200 กิโลเมตร ไม่รู้ว่าเขาเอาผมมาซ่อมที่เมืองไหนนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จากเส้นทาง
เลี้ยวซ้าย
โอเคเลี้ยวซ้าย GPS บอกเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะ โอเคตรงนี้มีรถมา ขวาว่างครับจวดเลยจวดเลย มันเมืองที่ผมเพิ่งเริ่มออกมาหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่มั้งอู้อันนั้นทางอะไรอยู่บนภูเขา
ชิดขวา
โอ้โหนั่นมันทางหรือเปล่า
จากนั้นเลี้ยวขวา
โอเคชิดขวาแล้วเลี้ยวขวาครับตามสิริบอกครับ
เลี้ยวขวา
โอเค จวดจวดกันไปครับจวดจวดกันไป บาซิ่งสามชาหน่อยครับ สุดยอดครับสุดยอด เอ้ยเดี๋ยวนะ จะบอกนะว่าเรากลับมาเมืองที่เราเพิ่งเริ่มต้น ทำไมผมรู้สึกคุ้นๆทางเหมือนทางที่ผมวิ่งผ่านมาตอนแรกวะ ก่อนที่ผมจะมารับงานเนี่ยทางเส้นนี้มันคุ้นซะเหลือเกินอ๋อชิดซ้าย
ชิดซ้าย
แสดงว่าไม่ใช่ละ โอเค ชิดซ้ายจากนั้นเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ วิวคือดีมากบรรยากาศคือดีมากครับ แหมว่าจะขับแบบสมจริง real life สักหน่อยรถคว่ำไป
ด้านซ้าย
<laughs> ใช้ทางออกด้านซ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยรถบัส สามช่าใส่หน่อย แม่ รถเขาจะไปเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่มันมีรถเล็กคันหนึ่งออกมา รถบัสก็เลยจอดขวางทางผม เล่นแบบ real life มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มันก็จะแบบมีแบบว่าอารมณ์ร่วมกับเกมสักนิดนึง <laughs> เพราะว่ามัน real life ไง โอเคโอเคโอเค อ้าวโอ้ขอบคุณ thank you thank you รถเล็กจอดให้เราออกไปก่อนครับเนี่ย ดีมาก ใจดีเหลือเกินคนเมืองนี้ อ๋อ หล่อซะเหลือเกินเดี๋ยวก็คว่ำอีกหรอก <laughs> ไม่ใช่อะไรนะผมแบบวิวมันสวยดีเอาไฟค้างไฟค้าง โอเคได้ละ ไปครับผมระยะทางอีกเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ200ไปครับวัยรุ่นไทยครับดังไกลทั่วอเมริกาอันนี้ไม่ได้อยู่อเมริกาอันนี้อยู่ยุโรปนะครับ จริงๆเกมมันมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นการเกมขับหัวลากก็คือเกม Euro Truck Simulator ไม่ใช่สิ American Simulator American Truck Simulator อะไรสักอย่างหนึ่งคือผมชอบนะ คือมันขับมันดีทุกคนหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารถมันไม่ใช่สไตล์บ้านเรา <laughs> ฝุ่นลิ้นพันกัน แต่การขับแบบคือมันสมจริงดีอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นอ่ะไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่อารมณ์ของแต่ละคนนะแต่ผมก็ชอบทุกเกมเลยครับ อะไรที่เป็นเกมขับรถก็ชอบหมดนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้เล่นทุกเกมหรอกนะครับเพราะว่าบางเกมมันก็ ไม่เข้ากับสไตล์ของตัวเองนะครับ อันนี้เราวิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย ดูจากเข็มไมล์เกิน140น่าจะไป150ได้แล้วมั้ง ธรรมดาวัยรุ่นไทยก็แบบนี้แหละ แม่ถ้าเล่นแบบ real life เนี่ยมันวิ่งแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย มันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยนะเนี่ย ทักทายเพื่อนหน่อยโอ้โห โอเค
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไปสิริบอก สิรินี่ชื่ออะไรไม่รู้นะเป็น mod ของคนไทยทำนะคือดีมากครับบอกละเอียดมากคือผมไม่ต้องเปิด GPS ผมก็ยังสามารถแบบว่าขับไปได้เลย บอกไปว่าเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวซ้ายข้าง ขวาเลี้ยวขวาอะไรโอ้โหคือบอกดีมากผมเลยอย่างชอบเลย ผมลองเล่นครั้งหนึ่งแบบว่าไม่ต้องมีแบบไม่ต้องมี GPS เลยอ่ะคือแบบไปส่งของแบบเอ้ย ไปถูกทางเฉย <laughs> คือไปตามเสียงที่สิริบอกครับ ก็ไปถูกนะ ไม่ต้องเปิด GPS มันก็เอาไว้แบบเล่นแบบสมจริงได้นะ คือถ้าเปิด GPS ขึ้นมานะมันจะเกะกะครับ ผมก็เลยไปติดเครื่อง GPS มาอยู่ที่กระจกหน้ารถครับผม มันก็ จะให้ฟีลลิ่งในการ ชมบรรยากาศ เป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งไปเลย มันจะไม่มีอะไรเกะกะขวางหน้าขวางตา อ่ะ ผมชิดเลนขวาก่อน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงทำไมรู้สึกว่าพระอาทิตย์เริ่มจะแบบว่าออกแนวส้มๆ รู้สึกว่าจะเป็นตอนเย็นหรือเปล่า ตอนนี้อ่ะขอดูความเร็วสักหน่อย 103 นะครับผมไม่ได้แรงมาก เวลา 4 โมงเย็นจริงๆด้วยแฮะ เอ้ย ข้างหน้ามีอุบัติเหตุ อุบัติเหตุอะไรนี่ เปิดไฟฉุกเฉินก่อน อู้รถชนกัน หน้าพังยับเลยครับ คู่กรณี ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับเกมนี้ มีอุบัติเหตุ สุดยอดครับ สุดยอด อ่ะ เราดูมุมมองภายนอกกันสักหน่อย มันเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ สีมันก็จะเป็นส้มๆหน่อยนะครับ แบบว่าผมก็ปรับเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนทราสต์ให้มันแบบแจ่มๆด้วย แหมทุกวันนี้เนี่ยมีการแบบว่าพูดภาษาอังกฤษไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะ <laughs> พัฒนา เขาต้องเรียกว่าการพัฒนา เอาจริงๆผมก็ชอบขับมุมมอง
ขวา
ภายในมากกว่า โอเค ชิดขวาครับ ไม่มีรถ มีอยู่แหละ แต่ตัดหน้าไปเลยอะ ชิดขวาแล้วก็ออกขวาฮันแน่ ผมไม่ได้ดู GPS เลยนะ ผมขับมาเนี่ย ผมฟังเสียงอย่างเดียว ไม่เชื่อผมจะขับมุมมองภายนอกอย่างเดียว ไม่เอา <laughs> ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ โอเค ขับแบบ real life ดูกระจกข้างเอา เป็นไง โอ้โห กระจกนี่มืดตึ๊บเลย มองอะไรก็ไม่เห็น โอ้ อันนี้มัน โอ้ขนส่งเครื่องบินเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดา ทำไมผมไม่มีบ้าง ผมอยากส่งเครื่องบิน แต่ว่าส่งไม้นี่มันดูเท่กว่านะ มันดูแบบว่าเหมือนแบบ เราทำงานจริงๆอ่ะ นี่เป็นไง โอ้โห มีแบบว่าเขียน number ไว้ด้วยนะ เฮ้ย เท่ชอบ ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะ ไอ้มันเหลือทำไมเขาไม่ใส่ให้มันสุดไปเลยนะ มันเหลืออยู่นิดนึงนะ อ๋อ ไม้มันยาวมากเลย ก็เลยใส่มาแค่นี้ แต่พ่วงของผมมันยาวเกินไง ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม รอบข้าง ข้างก็จะมีแต่ป่าครับ สมชื่อครับผม ยูโรนะฮะ มันเป็นแถวยุโรปนะครับ ไม่ใช่อเมริกานะฮะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างหน้าตรงไปตรงนี้มันคืออะไรอะ จุดชั่งน้ำหนักรถใหญ่หรือเปล่า <laughs> ผมเคยขับเลยไปครั้งหนึ่งนะมันจะมีจุดตรวจ น้ำหนักของพวกรถใหญ่อ่ะผมไม่รู้ไงผมก็เลยครั้งหนึ่งผมเคยวิ่งผ่านไปโง่ๆเลย
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
โอเค
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาครับ ตามรถ คันนี้ไปเลยฮะ มันก็จะเลี้ยวไลฟ์หน่อยสักนิดนึง โอเค เราจะใส่ไฟเลี้ยวค้างไว้ทำไม โอเคออกไปได้ครับผมไม่มีรถมา มีไม่มีไม่รู้อะมองกระจกไม่เห็นเลยทุกคนดูดิ มืดตึ๊บครับกระจก โอ้แต่รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะ ขอแซงสักหน่อยครับ ก็ว่าอยู่ลืมเปิดไฟ แม่ส่งงานจนมืด รู้สึกว่าเราจะมาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับใช้เวลาไป10กว่านาที ก็แป๊บเดียวนะ200กิโลก็วิ่งไม่นานครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยแหละ
วิ่งตรงต่อไป
ตรงต่อไปแล้วก็
จากนั้นชิดซ้าย
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายไว้ตามสิรินะครับ
ชิดซ้าย
โอ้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 
เลี้ยวซ้าย
เบรกคุณภาพ
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
อ้าวเอาจากงั้นเลี้ยวซ้ายเหรอแสดงว่าผมเลยสิ
ชิดขวา
เดี๋ยว
จากนั้นเลี้ยวขวา
อย่าเพิ่งมา โอเค นี่ไม่เลี้ยวไรและจังหวะนี้ขับเลย
ซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
โอเคไม่เลี้ยวไลฟ์ละจังหวะเนี้ย
เลี้ยวซ้าย
โอเคสิริใจเย็นดีครับแม่ผมหลงทางไม่ใช่เลยเมื่อกี้มัวแต่ดู GPS ไม่ใช่มัวแต่ดูทาง โอเคฮะ วัยรุ่นมันก็ต้องมีการเบิ้ลคันเร่งครับผมเราจะเหยียบคันเร่งธรรมดาไม่ได้ฮะ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
<laughs> ที่นี่คือจุดหมายของคุณโอเคเรามาถึงจุดหมายที่เราจะมาส่งไม้นะครับ เลือกระดับความยากในการจอดแม้ระดับเราแล้วครับผมระดับยากสุดไปเลยโอ้โหพื้นที่โล่งขนาดนี้มันไม่ได้จอดยากอะไรเลย โอเคเราจะใส่ไฟเลี้ยวค้างไว้ทำไมเนี่ย อ๋อผมใช้ไฟฉุกเฉินไว้หรือเปล่าอ๋อใช่ใช่ โอเคฮะ GPS เกะกะออกไป โอเค รอบเดียวผ่าน นิ่มๆไป ผมกลัวไม่ตรงอะเอาให้มันชัวร์ไปเลยดีกว่า อ่ะเอาแบบตรงเป๊ะเลย นี่ โอ้โหเทพเหลือเกินการขับรถของเรา ดังนั้นก็ทำการเอาดับรถก่อนกดตัวที ทำการเอาพ่วงลง ปั๊บเรียบร้อยครับผมปลดล็อกรางวัลอะไรเนี่ย โอ้ส่งของทีเดียวรวยเลยอุ้ยเดี๋ยวหักอะไรตั้ง 9,000 ล้าน มัน9โอ้โห 9,000 ล้านจริงด้วย เลเวล 7,000 ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมลง mod hack ตังมาครับ โอเค หาที่จอดมาเหมาะก่อน ตอนนี้เราก็เสร็จไปกับ1ภารกิจการส่งงานกับ Hino Victor 500 นะครับผมเป็นการส่งไม้นะครับ แม่ผมละชอบพื้นที่ที่มันเป็นดินแบบนี้จังเลยผมไม่ชอบแบบถนนคอนกรีตเลยครับเพราะว่ามันแบบไปได้อารมณ์ในการขับพวกรถบรรทุกแบบนี้ ไหน นี่คือถามว่าผมทำอะไรอยู่ผมหาที่จอดเท่ๆเฉยๆนั่นแหละครับไม่มีอะไร โอเคอุ๊ยจอดอะไรวะเนี่ย เราไปหาร้านจอดเท่ๆดีกว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันสว่างเกินไป โอ้พอแล้วเรามาส่งของถึงแล้วยังจะไปไหนอีก โอเคดับเครื่อง ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับใครที่ดูจบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้กดให้ผมหน่อยสำหรับใครที่ชอบเกมพวกเกมหัวลากนะครับใครที่อยากให้ผมมาทำอีกนะครับกดไลค์ให้ผมเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหารถคันใหม่มาวิ่งให้ทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นพวก Isuzu อะไรประมาณนั้นครับผมนะ ใครที่อยากดูก็กดไลค์คลิปนี้ไว้ผมด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ